สวัสดีนะครับผม ก็ คืนนี้มันรีเซ็ตสี่ทุ่มใช่ไหม ผมลองเข้ามา มีอีเวนต์นะ เหลือเวลาอีกสิบวัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ ก็ ยังทันนะครับ วันนี้วันแรก วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส โอ้ย เฮ้ยได้ตั๋ว เฮ้ย เริ่มมีหวัง อ๋อ นี่ไง เพื่อรับอุปกรณ์หีบฮาโลวีนกันเลย เฮ้ย แคปหน้าจอก่อน หลักๆคือล็อกอินใช่ไหม อุ้ย เดี๋ยวขนนก ทันไหมเนี่ย ก็คลิปนี้ก็เริ่มต้นใหม่กับ LINE เรนเจอร์ นะครับ ก็ จะมาแนะนำ การผสม เรนเจอร์ นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็นี่เลย ซิโร่ฟุคุ จริงๆก็ผสมตัวไหนก็ได้นะครับ ที่มันมีซ้ำเยอะๆนะ เพื่อที่จะเอาห้าเพชรนะครับ ถ้าเป็นแม็ก เฮ้ย แล้ววันนี้ทำไมเน็ตช้าจัง โอ้ หรือว่าคนเข้าเยอะ หรือยังไง เกี่ยวไหม หรือเป็นที่ เอาแล้วไง คนเข้าเยอะเหรอ กดเรนเจอร์เดียวกัน กบนี้เราไม่ใส่นะครับ เราไม่ใส่กบนี้ แกล้งแกล้งแกล้ง ทำเป็นหน้าปกเลยว่ะ แต่เขาก็จะบอก ใส่ทำไม ชึบ ใส่แค่สี่ตัวพอนะครับ มันก็แม็กแล้วนะ นี่นะครับ ถ้าเป็นดาวสีเหลือง มันจะแม็กแค่สี่นะครับ สี่ตัว เพิ่มระดับทันที โห ตังมีล้านเดียวพอป่ะเนี่ย ปึ๊บ อย่าไปใส่ตัวขั้นสูงสุดนะครับ อันนี้อย่าไปทำนะ อย่างเงี้ย ไม่เอานะ อย่านะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ สี่ตัวพอครับ ตัวนี้เราก็อย่าเผลอใส่ไปนะครับ ตัวนี้มันแม็กแล้วนะ เราใส่ตัวที่ยังไม่แม็ก แล้วเราจะปั้น พี ร้อยแบบแม็ก ทันไม่ทันไม่รู้ แต่ต้องโอ้โห บวกสองเลย โอ้ ขาดนี้อันเดียว โอ้ ร้อยห้าสิบ เอ๊ะ เราไปทำอันนี้แม็กก่อนไหม ผมจะทำตัวนี้ให้แม็กก่อนนะ วิกตอเรีย สอง สาม สี่ ปกติอ่ะมันสี่ตัวแล้วมันแม็กแล้วใช่ไหม แต่อันนี้เวลไม่ถึงเราก็ใส่ไปอีกตัว แนะนำให้ใส่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่ามันเวลมันจะได้เยอะนะ ถ้าสมมุติว่าไปยัดวันอื่นแล้วมันเวลไม่ถึงร้อยนะครับ มันก็จะไม่แม็ก ชาร์ป แค่นี้พอ แค่นี้ได้แล้วนะ ห้าเพชรนะ เออ ผมว่าจะดูอันนั้นน่ะ ค่า status ว่ะ สอง สาม ไปขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่งไปเอาจากไหนอะตัวเนี้ย ฮอตพิงค์เหรอ ฮอตพิงค์ นี่นะครับ เรามากดดูตรงนี้นะ หกดาว สีชมพู โอ้ ด่านที่เจ็ดสิบ อุ้ย มีหลายด่านด้วย เจ็ดเก้าสองร้อยสี่ เจ็ดเก้า เป็นเจ็ดเก้ามีเหรอ เจ็ดเก้า ทีเลย โอ้โห มันมีเลียวนาดอะดิ มันได้ยากอะไปด่านที่สองร้อยเลยว่ะ อ๋อ นี่ไง อยู่นี่ไง สักสิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวถ้าได้ก็หยุดเลย แล้วนั่นด้วยป่ะเจมป่ะ เออเดี๋ยวผมเอาเผื่อเจมด้วยนะ เผื่อเจมเผื่อเจม โอ้โห ลีโอนาร์ดสามตัว เด้ง โอ้โห ถามจริง หรือว่าเป็นเพราะ ไอ ดี ฟรีเราก็เลย อาจจะดวงไม่ดีไง ต้อง สายเติมมือเปล่า มา อื้อหือ ขอสีชมพูดิ โอ้โห คนเข้าเยอะหรือยังไง เกี่ยวไหม หรือแบบพอกิจกรรมฮาโลวีนปุ๊บ แห่กันเข้ามาหลั่งไหลกันเข้ามาเลย เออ อื้อหือ เฮ้ย ถามจริง โอ้โหแล้วเน็ต ผมว่าน่าจะที่เกมแล้วล่ะ อาการอย่างนี้ อาการเหมือนสุ่มกาชาวันแรกๆอะหมุนด้วย ได้ไหมเนี่ย ไม่เอาละเจม <laughs> เดี๋ยวค่อยไป drop เสาร์อาทิตย์แล้วกัน อื้อหือ ปิดอีกแล้ว เพื่อนบอก ให้กูมาดูอะไรวะเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ โอ้ อ้าว คลิป อือหือสากกั้นหายใจ เกี่ยวไหมนะ ผมว่าเดี๋ยวผมทำวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่าไหมอย่างนี้ เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ ก็เดี๋ยว พอละย่อยย่อยตัวสีดำแทน เออเหอะถ้ายังหมุนอย่างนี้ คือเขาอะไรเขาสุ่มกาชากันหรือว่าไง เฮ้ย ถามจริง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ <laughs> แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมบอกละ เมื่อกี้ซ้อม เมื่อกี้ซ้อม ซ้อมจบคลิปแล้ว ถ้ามันยังหมุนไม่หยุดนะ ตัดจบเลย ฮึบ อืม โอเค พอ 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 ไม่งั้นเดี๋ยวจะนาน ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะชั่วโมงสองชั่วโมงได้ป่ะไม่รู้ ลีโอนาร์ด ลีโอนาร์ดสี่ดาวนี่เต็ม เต็มทีมแน่เลย โอ้โห แล้วก็หมุนอย่างนี้ ไปดูที่กาชานี่มันมีอะไร เพื่อนบอกมึงจะกดเข้าไปทำไมวะนะ ก็ไม่มีอะไรหรือเปล่า มันมีกล่องอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วมันหมุนเพราะอะไรอะ ไม่รู้เพื่อนๆหมุนกันไหมนะ ตอนนี้ก็ โอ้เที่ยงคืนพอดีนะครับ ที่ผมอัดนะ ก็ ไปย่อย ไปย่อยหกดาว ที่ผมไม่แน่ใจ ขอกดเข้าไปดูทีม ว่า อ๋อโอเค มันไม่มีแบบไปต่อแล้วนะ บางตัวมันจะมีไปเจ็ดดาวแปดดาวเลยนะครับ ย่อยเจสสิก้า ถ้าผ้าคลุมสีดำนี่เหมือนแบทแมนเลยนะ ย่อย พลังใช่ไหม ย่อยให้หมดเลยนะครับ เพราะมันเราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ว่า บาวนี้เราต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะทำแม็กนะ แต่ตัวเจสสิก้าวิกตอเรียนี่ทำไม่ได้แล้ว เราเอาขึ้นแค่ร้อยห้าสิบพอ เราก็จะมาผลิต วัตถุดิบ ผมไม่แน่ใจตรงนี้มัน drop อาจจะ drop ไม่ง่ายนะไอ้สีวงจักรสีเหลืองๆนะ โอ้โห รุนแห่งความว่างเปล่าทำไมมันนานแท้ โอ้โห คลิปสิบนาที ไอ้แค่ แค่ loading นี่ก็ กดไป ห้านาทีกว่าละ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ส่วนผมก็จะต้องตามหา Zero Focus ต่อไป ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็ น่าจะทันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าจะทำให้ได้ครับ พีร้อยหรือเปล่า Zero Focus ก็ ค่อยๆปั้นไปนะครับผมก็ คลิปนี้ก็แนะนำการผสมเรนเจอร์เฉยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็ ก็อะไรเดีย <laughs> หาอะไรนี่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ก็ <laughs> ก็ไปปรับใช้กันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม ถ้ามันหลายตัวมันขายไม่สำเร็จนะ จริง เราต้องอย่างนี้ เลือกทั้งหมดขาย ถ้าอย่างเงี้ยได้ ผมก็ว่ามันเป็นอันนี้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นปกติ ก็ต้องดูดีๆนะครับ เผื่อมีเรนเจอร์ลงเรือเข้าไป ต้องเลือกฟิลเตอร์ แล้วก็ คัดกรอง ลีโอนาร์ดที่เราจะขาย เพราะมัน max แค่เจ็ดร้อยนะครับ ตอนนี้มี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า เรามีอะไร อ๋อ นี่ไง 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 ที่จริงอ่ะ ผมรอทำคลิปตัวนี้เลยนะ แบบ อย่างเงี้ย โห อันนี้อย่าไปเผลอใส่นะ เฮ้ย มันต้องใส่ตัวหนึ่งใช่ปะ ต้องใส่เก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะ จะอะไรอะ จะทำให้มันเป็นแม็กอะ เพราะว่าตัวนี้มันได้ฟรีมา ยี่สิบ ตัวนะครับ ตัวนี้ได้ฟรีมา ยี่สิบ ตัวนะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตครับ เราอย่าเพิ่งไปรีบสลับ เป็น hyper นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผสมเสร็จผมอธิบายอีกที เพราะว่า ช่วงแรกๆผมก็งงนะ ผมก็สลับไปสลับมานะ เพราะว่า ถ้าเราสลับ hyper มันเหมือนจะเก่งขึ้น แต่ว่า buff มันจะน้อยลงไปวิหนึ่งสองวิอะไรเงี้ย แล้วแต่ตัว แล้วก็ มันจะมี skill เพิ่มเติมนิดหน่อย เอา ตกใจหมดทำไมมีแต่กบ เนี่ยครับมันได้แค่ยี่สิบนะ นี่นะ เพราะมันมียี่สิบตัวไง พอเราอีกสิบเก้าตัวไปผสมให้ตัวมันก็ขาดตัวใช่ปะ เราจำเป็นนะครับต้องใช้ลีโอนาร์ดตัวนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ได้ฟรีหรือเปล่าตัวนี้ ตัวนี้ พลปืนใหญ่ อันนี้พลปืนเล็กเอ้ย เขียวได้ไงเรนเจอร์เขียวอ๋อหมวกสีเขียว นี่ครับเราต้องจำเป็นต้องใส่ไปนะ แล้วมันจะ max แต่วันนี้ขนาด เป็น เป็นอะไรนะ เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นขนาด buff เพิ่มเลเวลนะเนี่ยครับ max ละ แล้วเราไม่ต้องไปใส่นะครับใส่เพื่ออะไรเราอย่าไปทำนะครับ ไม่งั้นเราก็จะได้แค่ P เพิ่มนะแต่ว่า max มันก็ max แล้วนะ ตัวนี้เราไปใส่ตัวโคโลโบดีกว่า หรือว่าตัวที่เราจะปั้นนะครับแสงมืดอะไรแล้วแต่ เพื่อนที่ชอบนะครับแต่ผมอะ คิดว่าตรงนี้โอเคละ เรากดฟิลเตอร์เราก็กดลีโอนาร์ด มีไหม นี่ไงลีโอนาร์ดเพิ่มเลเวล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามเก้าแล้วอะ ต้องใจเย็นครับตรงนี้ถ้ามือไวมันมันไปเลยนะ ผมเตือนตัวเองนะ มือไวปุ๊บหายวับ มีไหมลีโอนาร์ด หนึ่งดาว นี่ไง เฮ้ย พอดีเป๊ะ นี่แล้วเราก็ได้ห้าเพชรนะครับเพราะว่า อันต้ามาสเตอร์เห็นไหมก่อน เนี่ยครับเราก็กดสลับ ปึ๊บ เราต้องไปฟาร์มเนี่ยนะ เออ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ เนี่ยพอสลับเราจะได้ skill นี้ เรียกเพื่อนด้วยว่าอ๋อผลิต ranger สองอัน อันนี้ก็จะเก่งขึ้นนะครับแต่ว่ามันเหลือหกวิไงนี่ไง buff เหลือหกวิส่วนนี้แปดวิก็จริงแต่ว่า สร้างความเสียหายน้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเคก็ เฮ้ย buff อะไรนะ ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเร็ว โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมก็ เฮ้ยเราได้ P ยี่สิบแล้วใช่ปะยี่สิบเอ็ด เออนี่แต่เราคงไม่ทำตัวนี้ P ร้อยหรอก นี่ไง ตอนแรกเราจะทำตัวนี้ใช่ปะ ผมว่าตัวนี้เอาไวกว่า อ้าวผมเอาตัวนี้ออกนะ ฟิลเตอร์ เราต้องเอานี้ทีมทีม A ดิ เพราะว่าตัวนี้มันเก่งอยู่ หมายถึงว่า เอาไป drop ในอันนี้นะครับ อันเนี้ยเอาไปผ่านด่าน แล้วมันจะเพิ่ม มันจะเพิ่ม อัตราโบนัสนะ พลังเวทโจมตี สามหมื่นเจ็ดเองเหรอ ใส่แส้ไปก่อนวะ ตัวนี้เป็นไหวพริบนะครับ นี่ไงพลังเวทโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ ตาการใช้ skill เหรอ เอ เอ พลังเวทโจมตี ผมว่าผมถอดอันนี้มาใส่ดีกว่า โอเคครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม